สุขภาพดีเริ่มที่ความรู้ วันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของผื่นลมพิษนะครับ ที่เป็นแบบเรื้อรังนะครับ หลายคนก็คงจะเคยแบบมีผื่นแดงๆนูนๆขึ้นมาแล้วก็คันมากเลยนะ แล้วมันก็จะเป็นให้เป็นหายๆนะครับ บางคนก็มีสิ่งที่มันกระตุ้นนะ อาจจะไปโดนแมลงโดนรอยขีดข่วนอะไรก็ตามนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้มันมีอะไรนะครับ ที่มันน่ารู้บ้างสำหรับเพื่อช่วยเราในการที่จะ เข้าใจแล้วก็ปฏิบัติตัวได้ดียิ่งขึ้นนะครับ ในการดูแลผื่นชนิดนี้นะครับ สวัสดีครับ ช่องหมอฉัตรชัย ICU พบกับผมหมออาร์ตผู้เชี่ยวชาญอายุรกรรมโรคปอดและ ICU ครับ วันนี้ผมจะมาพูดเรื่องของผื่นลมพิษเรื้อรัง ที่เพิ่งมีการ ตีพิมพ์ในวารสารทางการแพทย์นะครับ เร็วๆนี้เองนะครับ เรามาดูกันว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ ในเรื่องของผื่นลมพิษนะครับ ภาษาอังกฤษเนี่ยเราจะเรียกว่า urticaria นะครับ ซึ่งลักษณะของผื่นเนี่ยก็เป็นอย่างภาพที่เราเห็นเนาะ มันจะเป็นลักษณะแบบบวมๆแดงๆนะครับ มันจะนูนๆแล้วก็คันมากเลยคันนะครับ พวกนี้เนี่ย ถ้าเกิดว่ามันเป็นแป๊บๆแล้วหายเนี่ย มันก็จะเป็นไม่เกิน 6 สัปดาห์นะครับ เมื่อไหร่ที่มันเป็นหายๆเป็นหายๆเกิน 6 สัปดาห์ขึ้นไปเนี่ย หรือเป็นต่อเนื่องเกิน 6 สัปดาห์เลยนะครับ เราจะเรียกว่ามันเป็นผื่นลมพิษเรื้อรังนะครับ ก็คือแยกที่ 6 สัปดาห์นะ เขาบอกว่าไอ้ผื่นตัวนี้มันพบได้ทุกอายุเลยนะครับ แล้วก็พบในผู้หญิงมากกว่าผู้ชายนะครับ สาเหตุอาจจะเป็นจากยา อาหารที่เรากินเข้าไปอยู่ทุกวันนี้นะครับ หรือโรคติดเชื้อก็ได้นะครับ นี่คือสาเหตุของผื่นลมพิษนะครับ ซึ่งอาการเนี่ยมันจะเป็นลักษณะของผื่นที่มันนูนนะครับ ลักษณะคือมันจะนูน สีออกแดงๆ แล้วก็คันมากๆเลย คันเนี่ยคือผื่นพวกนี้มันจะคันมากเนาะ คันยิ่งถ้าเกิดในเด็กเนี่ยมันจะหยุดเกาไม่ได้อะเด็กต้องเกาเนาะ เชื่อว่าหลายคนเนี่ยอาจจะเคยเป็นผื่นนี้แล้วอาจจะไม่รู้ตัวนะครับ แล้วเวลาเป็นเนี่ยเราก็จะอดใจไม่ได้ต้องเกาใช่ไหมครับ จนบางคนอาจจะเคยได้ยินว่านี่อย่าเกามากเดี๋ยวเป็นแผลเป็นเนาะ อันนี้มันเป็นคำสอนของผู้ใหญ่สมัยก่อนที่บอกว่าอย่าเกามากนะ แต่บางทีเด็กๆอ่ะมันทนไม่ไหวเพราะมันคันใช่ไหมครับ เนาะ ซึ่งผื่นพวกนี้เนี่ย จริงๆตัวผื่นอ่ะมันไม่ได้ทำให้เกิดแผลเป็นนะครับ ผื่นแบบนี้เนี่ยเวลาหายเนี่ยมักจะหายเร็วหายใน 24 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็ไม่เหลือรอยทิ้งไว้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นแผลเป็นเนี่ยอาจจะเป็นผื่นชนิดอื่น หรือว่าเกาแล้วอาจจะติดเชื้อแทรกซ้อนอย่างนี้เป็นต้นมากกว่านะครับ ปัญหาของมันก็คือว่าพอคนเราคันมากใช่ไหมครับ อาจจะนอนไม่ได้ เพราะว่าพอนอนไปแล้วเนี่ยอาจจะต้องตื่นมาเกา มันคันมากเนาะ อาจจะ ทำกิจกรรมอื่นๆ อย่างเช่น โดยเฉพาะเด็กๆเนี่ยสมมตินั่งเรียนอยู่ มีผื่นนี้ขึ้นมาเนี่ย มันก็ต้องเกาใช่ไหมครับ ก็เกาเนี่ยก็จะไม่สนใจฟังครูอะไรเป็นต้นเนาะ มันทำให้ทำกิจกรรมต่างๆเนี่ย ก็แย่ไป อารมณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยก็จะหงุดหงิดไงพออยากจะเกาสมมติเราอยากจะคันมีคนมาบอกว่าอย่าเกานะเดี๋ยวมันยิ่งผื่นยิ่งลามเราก็จะรู้สึกหงุดหงิดอารมณ์เสียเพราะมันคันมากทนไม่ไหวนะสุดท้ายก็จะต้องเกาอยู่ดีนะครับทำให้คุณภาพชีวิตโดยรวมเนี่ยมันแย่นะ ซึ่งผื่นแบบนี้นะครับเขาจะแบ่งกว้างๆว่าอยู่ดีมันก็เกิดขึ้นเองเลยนะหาตัวกระตุ้นไม่เจอจริงๆหรือว่ามีตัวกระตุ้นมาทำให้เกิดผื่นเกิดขึ้นนะครับซึ่งจะแบ่งกว้างๆเป็น2อย่างนะครับ คราวนี้เราก็สงสัยว่าไอ้ผื่นเนี่ยมันมายังไงทำไมอยู่ดีมันบวมขึ้นมาได้ คือต้องเข้าใจก่อนว่าในผิวหนังของคนเราเนี่ยมันมีเม็ดเลือดขาวอยู่เนาะเม็ดเลือดขาวตัวนี้มันก็มีหน้าที่คอยป้องกันนะครับพวกเชื้อโรคพวกอะไรต่างๆเนาะมันมีอยู่แล้วในผิวหนังของเรานะ คราวนี้พอมันมีสิ่งที่มันมากระตุ้นนะ ซึ่งไอ้เม็ดเลือดขาวตรงนี้เราเรียกว่ามันมีชื่อนะมันมีชื่อว่า mast cell คราวนี้มันมีอะไรก็ตามที่มันมากระตุ้นไอ้เม็ดเลือดขาวตรงนี้ให้มันปล่อยสารตัวนึงออกมานะสารตัวนั้นนะจะทำให้เกิดอาการคันขึ้นสารนั้นชื่อว่าฮิสตามีนนะครับแล้วอาจจะมีสารอื่นๆด้วยนะครับแต่หลักๆก็คือตัวฮิสตามีนนะ ซึ่งเวลาที่มันจะกระตุ้นเม็ดเลือดขาวในผิวหนังของเราเนี่ยถามว่ามันกระตุ้น ด้วยอะไรได้บ้างคือโดยส่วนใหญ่เนี่ย คนที่มีกลุ่มโรคนี้มันอาจจะกระตุ้นได้โดยการเสียดสีนะครับเช่นมีอะไรมาขีดข่วนที่ผิวหนังเราซึ่งแบบนี้เจอบ่อยมากเลยนะครับเจอบ่อยที่สุดเลยนะเป็นแบบตัวกระตุ้นเนี่ยนะครับมีอะไรมาโดนผิวหนังเราขีดไปเดินไปชนโต๊ะอะไรนิดหน่อยก็บวมผื่นขึ้นนะครับพวกนี้จะเกิดจากการเสียดสีนะครับหรือเรียกว่า dermatographia นะอันนี้เป็นภาษาอังกฤษนะครับหรือบางคนกระตุ้นโดยเป็นน้ำร้อนน้ำเย็นแรงกดนะครับโดนกดบางคนเนี่ยกระตุ้นโดยแรงสั่นนะครับบางทีมีเครื่องนวดเอามานวดปุ๊บอ้าวเป็นผื่นขึ้นเลยก็มีนะครับบางคนไปโดนแสงแดดนะเกิดจากรังสี UV อะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือบางคนออกกำลังกายไปออกกำลังกายแล้วจะมีผื่นขึ้นนะครับอย่างเงี้ยก็มีเหมือนกันนะซึ่งที่เจอบ่อยคือแบบเสียดสีนะครับ สิ่งที่ต้องระวังคือเวลาเราเจอโรคพวกนี้เนี่ยบางคนก็เป็นผื่นแบบนี้ไม่มีอันตรายอะไรแต่บางคนก็มีสิ่งที่มันมีเจอร่วมกันได้นะครับเช่นการทานยาคุมกำเนิดไวรัสตับอักเสบ B ตับอักเสบ C นะครับหรือโรคพวกไวรัสเริมโรคพยาธิต่างๆนะครับโรคพุ่มพวงไทรอยด์โรคข้อหรือโรคมะเร็งพวกนี้มันอาจจะมีบางคนที่มีโรคร่วมเหล่านี้อยู่นะครับอันนี้ก็ต้องให้คุณหมอเนี่ยเขาตรวจประเมินเพิ่มเติมอีกทีหนึ่งนะครับ ในเรื่องของการรักษาเบื้องต้นเนี่ยดีที่สุดเลยคือหลีกเลี่ยงสิ่งกระตุ้นนะครับเพราะถ้าเราหลีกเลี่ยงได้ ไอ้ผื่นนี้มันก็จะไม่เกิดขึ้นนะครับแต่คราวนี้ในบางคนที่ผื่นมันเกิดขึ้นเองเนาะหรือมันหลีกเลี่ยงไม่ได้เนื่องจากว่ามันเกิดจากตัวเม็ดเลือดขาวของเราใช่ไหมครับจำได้ไหมที่ว่าชื่อ mast cell แล้วมันปล่อยฮิสตามีนออกมาเราก็เลยทานยาต้านฮิสตามีนนะครับซึ่งยากลุ่มนี้เนี่ยเราสามารถหาซื้อได้ตามร้านขายยาเลยเราอาจจะเคยได้ยินว่ามันทานยาเป็นยาแก้แพ้นะครับเรียกว่ายาแก้แพ้หรือบางคนก็ไม่ใช้ยาลดน้ำมูกอะไรเงี้ยนะซึ่งกลุ่มยาแก้แพ้ตัวนี้เราอาจจะเคยได้ยินชื่อลอราทาดีนเซไทริซีนนะครับนะตามถ้าบอกแบบนี้ตามร้านขายยาเขาก็จะมีขายให้เราด้วยนะครับส่วนการรักษาอื่นๆเนี่ยที่ถ้ามันเป็นรุนแรงนะครับซึ่งอันนี้คุณหมอเขาจะพิจารณาเพิ่มเติมเช่นอาจจะต้องเพิ่มขนาดยาของตัวยาแอนตี้ฮิสตามีนพวกนี้ให้มันมากขึ้นสัก4เท่าอะไรเงี้ยหรือมีการให้สเตียรอยด์หรือยาที่ลดสารอื่นๆร่วมด้วยนะครับตรงนี้ต้องไปปรึกษาหมอก่อนนะครับในการรักษาสิ่งสำคัญที่สุดสำหรับคนเป็นโรคนี้คือหลีกเลี่ยงสิ่งที่ทำให้เกิดอาการนะครับครับสำหรับวันนี้ก็จบเนื้อหาเพียงเท่านี้ครับ ก็สุขภาพดีเกิดได้ถ้าเรามีความรู้นะครับถ้าใครชอบเนื้อหาแนวนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปถัดๆไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ